สวัสดีค่ะ วันนี้ Soraya Aussie Station นะคะ เราจะมาเก็บ succulent เพื่อเอาไว้ทำพันธุ์กันนะคะ ฤดูทำพันธุ์เรามาดูกันเลย นี่ค่ะ น้องเริ่มแก่แล้ว เก็บที่แก่ๆนะคะ สีก็จะแตกต่างกัน ถ้าก็แก่สีก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ เก็บผึ่งให้แห้ง ถ้าเขาแก่เขาจะเป็นสีออก แดงๆ มีเยอะค่ะ มีหลายหลายพัน เนี่ย ถ้าน้องเขาร่วงออกมา น้องก็ร่วงออกมาเขาก็จะเกิด เป็นอย่างนี้ พร้อมที่จะงอกเป็นต้นใหม่ หนึ่งกลีบหนึ่งต้นค่ะ แต่น้องต้องแก่นะคะ น้องต้องแก่ ต้องแก่อย่างนี้ นี่เลย พร้อมมาก ตัวร้าย เยอะมาก แบบอย่างเยอะมาก หอย อย่างเยอะเลยค่ะ มันจะกินผักดอกไม้ต้นไม้ค่ะ อันตรายสำหรับสวน หนึ่งกลีบหนึ่งต้น ไปละค่ะ เดี๋ยวไปเพาะพันธุ์น้องๆกันค่ะ วันนี้อากาศร้อน วันนี้ก็ Happy Australia Day ค่ะ วันหยุด บ๊ายบายค่ะ Take care รักทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ Soraya Aussie Station ค่ะ เดี๋ยวทำคลิปดีๆ มีความรู้ต่อไปค่ะ รักทุกคนนะคะ